สวัสดีครับ พี่พงษ์มาชวนทำไข่เจียวใส่กุ้งสด ไว้ทานกับข้าวสวยร้อนๆ เมนูนี้ช่วงนี้กำลังฮิตติดกระแสเลยนะครับ วิธีทำก็ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เหมาะกับคนที่มีเวลาน้อย แต่อยากทานของอร่อยนะครับ พร้อมแล้วมาลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกมาเตรียมวัตถุดิบกันนะครับ วัตถุดิบที่สำคัญคือกุ้งสด อันนี้พี่พงษ์ได้นำไปปอกเปลือก และดึงเส้นใยสีดำบนหลังและด้านล่างของกุ้งออกเรียบร้อยแล้ว พร้อมนำมาประกอบอาหารได้เลย ใช้กุ้งขาว สิบ ตัว ต่อมาคือไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สามฟอง กระเทียมจีนกลีบใหญ่ๆ สามกลีบ นำไข่ไก่มาตอกเลย ตอกเสร็จนำกระเทียมมาทุบให้แตกแบบนี้ เสร็จแล้วก็นำมาซอยและสับหยาบๆแบบนี้แบบนี้ ซอยกระเทียมเสร็จนำมาใส่ในไข่ที่ตอกเตรียมไว้ จากนั้นนำกุ้งมาซอยบางๆแบบนี้ ซอยพอประมาณนี้นะครับ ซอยบางๆ กุ้งจะได้เข้ากันกับเครื่องปรุงและไข่ได้ดี และตอนนำไปเจียวกับไข่ กุ้งจะได้สุกเร็ว สุกพร้อมกับไข่ ซอยเสร็จนำมาใส่ลงในไข่ที่เตรียมไว้ ใส่ผงปรุงรสลงไปครึ่งช้อนชา ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะเราจะนำไปทานกับพริกน้ำปลา ซึ่งมีรสชาติเข้มข้นอยู่แล้ว ใส่ผงปรุงรสลงไปแล้ว ใช้ส้อมตีไข่ให้ฟูเลย ตีแรงๆนะครับ ไข่ของเราจะได้ฟูๆนุ่มๆ เสร็จแล้วนำกระทะมาตั้งไฟ เปิดไฟกลางค่อนไปทางแรง พอกระทะร้อน ใส่น้ำมันลงไป รอจนน้ำมันร้อนจัดใส่ไข่ลงไปเจียวเลยครับ ค่อยๆเทลงไปแบบนี้นะครับ เทแบบโรยๆ อย่าเทลงไปพรวดเดียว ถ้าเทพรวดเดียวไข่จะไม่ค่อยฟูครับ เทลงไปแล้วทอดต่อสักประมาณ สองถึงสาม นาที มากน้อยขึ้นอยู่กับขนาดของไฟของแต่ละคนครับ ทอดจนไข่ด้านล่างสุกกรอบ แล้วค่อยพลิกกลับด้าน วิธีตรวจสอบว่าไข่ด้านล่างสุกกรอบได้ที่หรือยัง คือใช้ตะหลิวช้อนไข่เจียว และยกขึ้นมาดูแบบนี้ครับ อันนี้ใช้ได้แล้ว สีเหลืองเข้มแบบนี้แสดงว่ากรอบและ พลิกกลับด้าน เพื่อให้ไข่สุกกรอบทั้งสองด้านครับ ใช้กระชอนช่วยพลิกแบบนี้นะครับ สะดวกดี พลิกกลับด้านแล้วรอให้ไข่สุกกรอบก่อนนะครับ จากนั้นพลิกอีกทีเพื่อตรวจสอบดูว่า ไข่เจียวและกุ้งสุกกรอบได้ที่ทั้งสองด้านหรือยัง แบบนี้ครับ ตอนนี้ไข่เจียวกุ้งสดของพี่พงศ์สุกกรอบได้ที่แล้ว กลิ่นหอมน่ากินมากๆ ตักขึ้นจากกระทะเลยนะครับ เตรียมข้าวสวยร้อนๆ ใส่จานรอไว้ นำไข่เจียวใส่กุ้งมาวางบนข้าวสวยแบบนี้ โอ้โห น่ากินเลย หิวเลยครับ นำพริกน้ำปลาที่เตรียมไว้ มาราดบนไข่เจียวแบบนี้เลย กลิ่นหอม น่ากินมากเลย ชิมเลยนะครับ เพื่อนๆมาชิมด้วยกันนะครับ โอ้โห อร่อยมาก ไข่เจียวกรอบนอกนุ่มใน กุ้งหวานนุ่ม ทานกับพริกน้ำปลาเปรี้ยวๆ เค็มๆ เผ็ดนิดๆ อร่อยลงตัวมากเลย เพื่อนๆ ลองนำไปทำทานดูนะครับ สูตรนี้ทำไม่ยาก แต่อร่อยมากๆ พี่พงษ์รับประกันเลยครับ คลิปเมนูไข่เจียวใส่กุ้งสดก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้พี่พงศ์ขอลาไปก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่พงศ์ยูทูบเบอร์มือใหม่ แต่ตั้งใจทำเกินร้อยด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ